หมอผีเถื่อนนะสามารถปักเดดวอร์ดข้างในโดมแกแล้วมันยังยิงได้อยู่ยังไงล่ะ
เจอเจอหมอแปลก
Prepare for battle.
เดี๋ยวจะ
หมอปลูกอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนโดนวอยครอบปุ๊บผมนี่เลยเปิดวาร์ปพาเพื่อนหนีเลย
คิวไปซาไปแจ็คกันหน่อยแล้วกันนะ
ได้เลย น่า
สู้ๆจริงๆอ่ะจริงๆอะผมมาควร
น่าจะ work สุดแล้วมั้ง
ไปแต่ผมขี้เกียจ
By my bones.
เกิน
เพราะว่าผมจับได้แล้วแจ็คกันหนอดปั่น
Oh, yeah.
แต่เดี๋ยวเกมมันง่ายไปครับไม่ชอบ
Thirty seconds to battle.
จริงจริง จริงจริงผมก็ไม่ชอบเกมง่ายไป วีแมนนิก
Time for
Hey, can you hear me?
ฟรีแมน
อ๋อ
นี่เก
Forward.
เปิดอะไรเปิดใหม่อ่ะ
พี่ทอยลืมเปิดไมค์ไว้เลยพี่ทอย
ไม่กูไม่ดับเดี๋ยวนะแป๊บนึง
Yes, indeed.
ไมค์ระเบิด
เฮ้ยมันบอกมันบอกว่า can you hear me ไมค์กูดับแป๊บนึง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คิวก็เสียงผมฮัลโหลไม่ไม่
All's well.
เอาเหรอเอาพี่ทอยเหรอเอาเอาพี่ทอยเหรอเอาเหรอดูดูให้ใน game ดูให้ใน
คิวฮัลโหล
game
โอ้
On my round.
คิวฮัล
<laughs>
แค่เปลี่ยนไมค์แค่เปลี่ยนไมค์ก็จำกันไม่ได้แล้วว่า
โหล
เออพี่ไมค์พี่ทอยมันกากเกิน
อะไรวะ
Very fine.
คิวอะไรเนี่ยโอ้โหคิวแค่เปลี่ยนไปคิวจำไม่ได้เหรอ
เออจะไม่ได้เลยผมผมคือผมนึกว่าคือจากนั้นมันเดินมาหาผมนึกว่ามันคุยกับผม
เออ
แล้วข้างบนใครคือ carry ตัวจริงครับเนี่ย
อ่าชิบหายละ
อะไรวะโอ้ลุงนี้เอาเวทแรงมาดีกว่า
Forward. Yes, indeed.
หมูเลยสัตว์
ตึงเกิน
พี่ทอยตึงเกินต้านไม่มี
อ๋อ
Your middle tower is under attack.
ใครมาห้ามพี่ทอย
All's well.
ทำอย่างนี้เป็นเด็กขี้นะไอ้เหี้ย
จะไม่เข้าใจภาษาแกอะแกปิงแกปิงใส่ใส่มันอะแล้วแกก็ไม่ไม่ทำอะไรสักอย่างมันคืออะไรวะ
เออไม่มีใครเข้าใจได้
Very fine.
ขอชาร์จหน่อย
A cursed lead.
เดินไป ตีตัวหลัง
โอ้ยเจ็บ
By my
เลย
จังเลย
bones.
เฮ้ยโลกก็หมดไอ้น้องใจเย็น
Forward.
โอเคพวกไอ้พวกไอ้พวกที่นี่ก็ขยันตีซะด้วย
ไอเราก็ตีแรงซะด้วยดิ
ดูดูอาสกิล
Vigor.
กูกูใช้แล้วมึงไม่ทำเชี่ยอะไรเลยอ่ะให้กูใช้ทำไมเพื่อนทำเพื่อนเหี้ยอะไรวะ
Heads up. Oh, yeah.
มานามันได้พอใช้อะ
Whack.
เฮ้ยขยันดีนายเฮียนักหนาอะไรควย นี่เฮียอะไรขยันกดเฮ้ยควยกูเข้าคีไปสัสควยอะไร
Yes.
มึงมึงรู้ไหมว่าองค์รู้ไหมว่าเพิ่งกูมา
Stronger. Very fine.
โดนนะเว้ย
อันติฉันมาแล้ว
ไอ้ควายเฮีย
เฮ้ย
Yes.
โอ้มันอัพมันอัพไปขึ้นหกพอดี
Yes.
ติ๊กติ๊กคือหน้าการที่คิวตันเลย
Oh, yeah.
มันคูดาวผู้ใช้ไปเมื่อกี้
Your middle tower is under attack.
Here I come.
ตลกเลย
กูเดามันฟักเกอร์
เออ
Yes.
คุณหา
กูเพิ่งตันให้มึงเห็นนะแล้วมันก็บอกว่าทำไมไม่ใช้สกิลเป็นลายตาบอดเลย
A twisted path.
ตั้งบ่เลย
คน คนในเกมนี้แม่งคนไม่รู้เรื่องแล้ววะ
Very fine.
ปักเองปักเอง
Forward.
โอ้โหกูโดนเลยกูโดนเลยไอ้เหี้ย
อืมนี่จะใส่โล่อีก
โคโดอย
Middle is missing.
โดนแฟร์
อุ้ยโอ้โหไม่ทันได้ใส่อวตารให้เลย
วุด
มันมันแรงยังอ่ะเมื่อกี้
อะไร ผมก็สงสัยเหมือนกัน
ไอ้เลือดจะกระหนอดเหลือตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ
My powers alone
หายแบบ ปืดเดียวหายเลยเฮีย
อ๋อสิ
to hell.
ได้ไงมันดูของมาดิ
อ๋อโอเคเข้าใจ
ทิปไป เลย <laughs> เอาละของขึ้นแล้วตอนนี้ของขึ้นแล้วแบบไอ้ควย
On my round.
เฮ้ย
The enemy's
เปิดแล้วมึง
สุดมา
middle tower
มึงคิดว่ามึงเก่งมากเลยที่อะไร
เย้ย เย้ยสุดมาเฮ้ย
อ้าวแล้วผมวาร์ปทีโดนเลยข้างบน
อยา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 เฮ้ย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 
คือ ใช่เลยคือคือคือแบบว่าจังหวะที่ไม่กำหมัดอะแบบว่าไอ้เหี้ยมึงเก่งมากเลยก็แค่เพื่อนมาช่วยแหละไอ้เหี้ยไม่ใช่เลยเอาละ
With vim and vigor.
เฮ้ยเอลต้าฟูลี่
By my bones. Oh, look, oh man, I'm under attack.
มีตันสวย
แล้วก่อน
ตีหมด อะไรอ่ะนั่นอะไร
เหลือเชื่อ สุดยอดเลยว่ะชีวิตจากเรานี่มันสบายจริง
Charmed.
Your middle tower is under attack.
เดินเดินไป ฟาร์ม
Yes, indeed.
แล้วกูตันให้มันก็ได้คิวแล้วมันก็กลับไปฟาร์มต่อแล้วมันก็บอกกูไม่ skill เนี่ยชีวิตตรงนี้แม่ง
มัน carry ไง carry
จะปั๊มบนระเบิดแล้วไอ้เหี้ย
Not so fast.
Your top tower has fallen.
โอ้ย
เอ้ากูสินะไอ้เหี้ยกูใส่อวตารให้มันก็กูสินะ
รถ โอ้โหแล้วที่ขาเหยียบอยู่ในโคโลสแฟร์เก้า
เออปลายวงพอดี โอ้ยสุดไม่ช็อคโคตรแรงไอ้เหี้ยเลือดไอ้เหี้ยเลือดไอ้เหี้ยเลือดวอยหายไปเลยหมดหลอด
โอ้
อะไอ้เหี้ยทีเดียว
Never get out of that waiting room.
พูดเราทำอะไรดีวะเนี่ยคิว
ไม่รู้ว่ะ
คือ carry
คือแบบ
Your bottom tower has fallen.
ไอ้เหี้ยนั่นเราก็ฟาร์มอ่ะไอ้เหี้ยนี่ก็ฟาร์มอ่ะทำเหี้ยดิ
คือไม่ไม่คือแม่งฟาร์มกันหมดเลยอะจนแล้วแม่งก็ทิ้งป้อมอะแล้วพอกูกันป้อมแม่งก็บอกว่ากูโง่
Yes.
อะไรกันวะ <laughs> กูคนทำอะไรได้วะไอ้สัส
Your bottom tower is under attack.
กูฟาร์มไม่กูฟาร์มบ้างไอ้ เอ้ย
Very fine.
carry ฟาร์มตัดถึงว่างงานสองคนซับตกงาน
Yes.
มันน่าจะเอาปะมันจะเอามันเอาฟิงคือมันจะเอา เข้าไป
Put that plaster on.
เอ้าหนีทำไมวะ
เฮ้ยมึงไม่เข้าไปเลยเฮีย อู้
Here I come.
พลอยกูไม่มีอะไรช่วยมึง
ไม่เป็นไร
On my
<laughs>
นี่ไงผ่าเพื่อนกูไม่เข้าไอ้ควาย กันเวทร้อยเปอร์เซ็นต์ในน้องรู้จักปะ เฮ้ย
เฮ้ย ทำอะไรได้วะเฮ้ยยีนิวให้ยีนิวให้ทำได้แค่นี้จริงๆ โอ้
By my
ไม่มีอะไรเลยวะพี่ทอยไม่มีอะไรช่วยได้เลยวะ
My powers grow.
เหี้ยออกไปเดี๋ยวโดนตุนผ่าตายหมด
เมื่อกี้จะ disarm มันก็ไม่ได้ด้วยเพราะเพิ่งใช้ไปเฮียไม่ติด
Forward.
cooldown
เราเอามันได้อยู่นะ
พี่ทอยว่างั้นผมก็ว่าได้ได้
เราอย่างนั้นเหรอ
ไม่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 รอคิวคิววิ่งเลยวิกกี้มา
เราอย่างนั้นนะ
เราอะ
โอ้ไม่ทันแล้ววะพี่ทอยเอ้า
Grind me down.
เราตายไปด้วยกันดีกว่า
<laughs>
ผมไม่รู้เลยว่าเราของพี่ทอยมันคือแบบไหนวะผมไม่เห็นภาพเลยเมื่อกี้แต่ผมเชื่อใจพี่ทอยไงผมเลยเดินตามพี่ทอยไป
เราทำอะไร
เราห่อแต่มึงจะรัสเก็ต
เรือรัดมาร์เก็ต
ก็เขาห่อแต่มึงอะ
ห่อแต่ ไม่ไปออกสายฟ้าจะกันหน่อย
เออชีวิตจังนั้นมันจะมีอะไรวะนอกจากเดินเข้าไปมันจะหมุน
ออกแมนต้าไป มึงจะออกแมนต้ามาทำเหี้ยอะไรในเมื่อไอ้เหี้ยนี่มันมีฟูรี่อะไอ้เหี้ยมันเคลียร์ตัวปลอมอยู่ดิวะ
สบายจริงๆ
มึงเกไม่เอาเวลาไปออกบิงเนี่ย หรือว่าอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์มากกว่านั้นนะ
เดินไปฟาร์มแล้วก็เข้าเรียนมาแล้วก็ได้คิวลาคนอื่นแล้วก็บอกว่ากูโง่
Path.
ยูคิวไม่มีประโยชน์หรอก
Your middle tower has fallen.
เกิน
เพราะยูผมนะโคตรแรงนะ
Here I come.
มันเอาไว้ อะไรอะ อะไรอะไรทำไมอะกูเป็นอะไรอีกอะ
Yes, indeed.
สัตว์มันลิกกี้เหี้ย มันบอกว่ามันปักหวาดตรงนี้คิวลองปักเซนที่ ดิ
By my bones.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นครูดาวอยู่ของเต็ม
All's well.
กูต้องเอากี่อันนะมันมีไม่ไรเหี้ยมันมีไม่ไรสัตว์มีไม่ไรมึงแหกตาดูเนี่ยไอ้เหี้ย
Oh, yeah.
โว้ยสัตว์
มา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 ไอสัตว์ไอสัตว์ ดู
มีไม่
I grow
ดูดู
ไรเหี้ยลิกกี้มันเดินตามมึงไอ้ควายไอ้เหี้ยเกมนี้มีลิกกี้นะไอ้สัตว์
stronger. Very fine.
ปักหมดเลยปักหมดเลยนี่นี่ต่อทั้งป่านี่นี่นี่เป็นอะไร เหี้ย
With vim and vigor.
นี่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 
โอ้ยเกินผมปักไปแล้ว
ซ้าย <laughs> อันนั้นมันหลอดฟ้าไม่ใช่เหรอ
On my round.
อ๋อผมนึกว่าคิวปักหวาดฟ้าอีกอันหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีซุดแต่ดิเหี้ยแม่งไล่แก้หวาดแล้วง่ายจัด
Forward.
พวกกูต้องเสียเงินหนึ่งร้อยบาทเพื่อแก้วอร์ดไอ้เหี้ยนั่นแม่งแค่เสียมานาไม่กี่ร้อย
On my round. Yes, indeed.
game ดีครับเกมดีเกมดี
เกมมัน pay to win เลยอะ
เฮ้ยอ่ะ
แท็กมือเลยอย่างเงี้ย
เออใส่ได้อย่างงี้
Yes.
ผมปักนะนี่
Here I come.
นี่ไงมีเซนที่
นี่นี่ เฮ้ย ผมไม่ได้วะ
By my bones.
ไม่ไม่คนปักเซนที่ได้ครับ
อ๋อ ทำอะไรกันมันอะ
แล้วเราไปทำที่อะไรกันตรงนั้น
Forward.
นั่งหลังตรงเลย
All's
เฮ้ยมันวิ่งอ๋อมันเฮด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งเหมือนพี่ทอยเลยมันวิ่งเหมือนพี่ทอยตอนแบบเราวิ่งออกมาจากห้องน้ำอะ
ฮะ
Very fine.
ถ้าวิ่งมันอะ
My powers grow.
โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วแบบนี้
Got it. Oh, yeah.
โอ้ฉันโดนใบทำอะไรไม่ได้เลย ดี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 อ้าว
Hale and hearty.
โอ้ยอย่ามาแช่กัน
อ่าวินวอล์กไปไหนจ๊ะ
A twisted path.
ไม่รอด
warp นาลาซี่ warp ไปไหนทำไม warp นานขนาดนั้น
อืออืมหมอแปลกไม่ชอบจักรน็อตควายควาย
Bottom tower has fallen.
โอ้ยแย่แล้วพี่ร้อยคุณที่นะเฮ้ยสวยเลยอย่างงี้สวยเลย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 กูตายแน่กูตายอย่างงี้ตายเป็นวอร์ดเลยกูตายแล้วเป็นวอร์ดเลย
ไม่ไม่ไม่สวยแล้ว
ดิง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  โอ้ แรงมาก
ไม่ไม่มัน
เกิดอะไรขึ้น
คือ ulti ผมมันมันมันเป็นการหยุด damage ชั่วคราวครับ
อ๋อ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 โอเคโอเคโอเคผมนึกว่าซื้อแมลง
ไม่ไม่มันเป็นการหยุด damage ชั่วคราวเฉยแล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ฮิวให้คิวต่อไง damage ที่คิวรับจริงๆคิวควรตายไปตั้งนานแล้ว
เนี่ยมันถ้างั้นผมกลายเป็นวอร์ดหลบก็ได้ดิถ้างั้นนะ ได้ปะวะ
ไม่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 ได้
โอ้จบละจบละ
damage มัน continue ต่อคือผมต้องคือต้องต้องฮิวเลือดสู้ให้ให้ให้คิว
เออแต่
แต่ผมโดนเออร์ซ่าล้วงหลังเลย
ก็เอ้ยทำไมซื้อมันหาแรงจังวะ มันเกิดขนาดนี้เลยเหรอวะ
<laughs>
อยากรู้มันจะทำอะไร เฮ้ย
อ๋อ
อืม
อร่อยวะ
Roshan has fallen to the Radiant.
งงเหมือนกัน คือประเด็นคือมันควรมันควรจะเป็นไอ้นั่นพุ่งไปแล้วแต่ฮาแต่ฮาปูนกูมาเสือกดึงกลับมาได้ไอ้เหี้ยไม่ควร เอ็ม วี พี เลยเกมง
จบแล้วจริงๆที่ที่ประสบการณ์จากรับร้อยชั่วโมงพี่ร้อยของผม
What the fuck Radiant
อ๋อ
เฮ้ยปักแล้วปักแล้วปักแล้วนี่ดูดูดูเห็นไหมเห็นไหมปักแล้วนะนี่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 
<laughs>
งงเลยสัตว์
What yeah?
หึ
เสียงอันเสียงเล็ก skill ที่กี่
By my bones.
ใช่แถวนี้ปะแถวแถวนี้ปะแถวไหนวะเนี่ย
อืม
ยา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 
เฮ้ยการแล้วมันหลอดทันเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
แน่ซุดจะผ่ากูเหรอไม่ได้แดกหรอกไอ้สัตว์แม่เย็ดไอ้เหี้ย
แปลกๆว่ะแปลกๆว่ะแปลกๆว่ะ
เว้ย
ให้ให้จิ๊บเฉย <laughs>
เว้ยสัตว์เว้ยเหี้ยเว้ย
เจอกูใส่สกิลสองให้เพื่อนทัน <chuckles>
แล้วกูใส่กันเวทให้ตัวเองพอดีซุดแม่งผ่ามากูไม่เป็นไรเลย
ว่า <chuckles>
อ่ะอ่ะ
ขอตันใหญ่แม่งเลยดิก็ให้ทิปให้ทิป <laughs>
<laughs> เฮ้ยยอมไม่ได้ยอมไม่ได้อยู่ไหนอยู่ไหนให้ให้ให้ติ๊บด้วยให้ติ๊บด้วยนี่เลย
เอาแค่ผิดตัว
The enemy's bottom
<laughs>
has fallen. The enemy's
เหี้ยเป็นตัวจริง
ป่าป่าป่า
ไอ้ยังแม่งบิงมาบิงมาติดตันเอื้อเอื้อ
ไม่ไม่
เอื้อตาย
you so cute
กากเลย น่าสงสารจัด
เออ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
Yes, indeed.
เฮ้ยกูไม่อยู่แล้วนะ
Oh, look at it go.
ไม่เป็นไรทอยเมียนตีอยู่
เย้พี่ช่วยด้วย โอ้
เอ้าก็กลายเป็นกูใส่ให้ตัวเองเลยคิวแม่งหลบไปเหี้ย
ยา ช่วย
อ้าวกูเปิดดัตทีกลัวกูเลยเหรอลิกิฮัลโหล
อ่ะ
ฮัลโหลกู support นะเพื่อน นี่ไงล้าง buff ให้เพื่อนกูไอ้เหี้ยทำอะไรทำอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์ มีทำอะไรเพื่อนกู
ทีมนี้ผมไม่ค่อยโดนบูลลี่เลยว่ะ
<laughs> ทำอะไรอ่ะอันนี้ทำอะไรอันนี้ทำอะไรเนาะ
เอ้ย
ใช้ดัตไปแล้วดิไม่มีดัตแล้ว
Very fine.
โอ้อมตะให้ไม่ได้
Go.
<laughs> โทษทีบร
เฮ้ย
What? Yeah.
เฮ้ยน่าเป็นบอลเลยโดนกูนี่นี่เอาเพเอาเพ
อะไรเครียดแค้นกูเหรอใบไปไม่ต้องตีมึงไงไอ้เหี้ย
ทับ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 ช่วยกันเองทับช่วยกันเอง
ขยันตีกูเหรอขยันตีกูเหรอสัตว์ขยันตีกูเหรอเยอะมากไปไหนล่ะ
ผมผมพอพี่ทิวผมพอพี่ทิว
ไปไหน กูใบเลยกูใบเลยเออ skill skill หนึ่งกูติดกูติด slow บวกบวกบวกของคันตันบวกใบเออมึงเห็นป่ะ skill หนึ่งกูติดกูติดตันได้ด้วย
โอ้
ไอเด็กเหี้ย โอ้ให้กูขยับหน่อยฮัลโหลไอสัตว์ โอ้ยไอ้น้องโอ้ยขอแล้วมั้ง
มึงฮิวไม่ขึ้นอ่ะมึงโดนไอ้นั่นอยู่
โอ้ย
โอ้
ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะเพื่อน
สุดมาจิชิบหายมันจะมันจะมัน
ไม่ ให้ขยับ
อุ้ยไปแล้วจู้
And vigor.
เห็นเห็นเห็นสกอร์มัน
Dark initiation.
มันเป็นอย่างนั้นนะห้าสองคือจริงๆมันไม่ทำอะไรมันแค่เดินมาลัดเดือเฉยไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
Dose. By my bones. Here, catch.
โอ้ยโรชันโรชันโอ้ยโอ้ยโรชัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรชานเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โรชานมึงเดินมาตีกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วผมโดนด้วย
Very fine.
Roshan has fallen to the Dire.
อ่ะ
โอ้
The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen.
What? Yeah.
เพชรเพชรเลยวอยจ้องละเพชรเลยวอยจ้องละ
Vim and vigor.
โอ้โอ้โห ข้างหลังผมโดนผมโดนข้างหลังวะ โอ้ย โอ้ย
มากับมึงก็ได้เฮียไอ้แม่งเงี้ย
Radiant structures are fortified.
อ่ามึงโดนเพื่อนกูหยุดแล้วไอ้น้องไปไหนมานี่มานี่ <laughs> ไปไหนไปไหน อืมไม่มีอันตี นะครับไปก่อน ถ้าเมื่อกี้มีอันตีแล้วมึงตกตกตายคาพอแน่
<laughs>
อืม
The enemy's middle barracks has fallen.
เหมือน เหมือนนี่เลยนี่
The enemy's middle barracks has fallen.
เหมือน
You now have mega creeps.
ดิ้นรนดิ้นรนเอาชีวิตรอด
มึงเห็นหรือเปล่าพลังแห่งความอมตะอะไรเหี้ย
Enemy's middle tower has fallen.
บอกเลยว่า ulti กูบวก ulti อะไรขึ้น
Enemy's middle tower has fallen.
เอ้ยชนะอีกแล้วว่ะเมื่อกี้มันง่ายจังวะ
ไป ไอ้เหี้ยตอนแรกตอนแรกตอนแรกก็แบบว่าไอ้เชี่ยเวียติทำไงอ้าเงินเจ็ดพันกูกดซื้อรีเฟกแม่งเลย
รอเลยกูรอมึงเข้ามาอยู่กูจะได้หัวจะกระโดด
<laughs>